จุดประกายความคิด
พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์
เสริมสร้าง
ชาติด้วยเทคโนโลยี
สู่วิถีแห่งนวัตกรรม สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียน Rajaprajanugroh 32 จังหวัด Ubon Ratchathani กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน การแสดงชุดนี้จัดทำขึ้นเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ในสัปดาห์วิทยาศาสตร์ประจำปี พุทธศักราช 2564 คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏ Ubon Ratchathani My name is ลิตา สุธิราชทางนิน
หวอเจียวแพรวดาวปทุมวงศ์
แจอิลิมึนบินนี่อภิรักษ์พุทธิยางกูล
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ มหัศจรรย์สามสาวแสนสวย วันนี้พวกเราทั้งสามจะมาแสดงทางวิทยาศาสตร์
science show
ค่ะ เรามาพบการทดลองแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
การทดลองนี้มีชื่อว่า
ควันปริศนา
ฮะควันปริศนา
พวกเธอมาดูนี่สิ พวกเธอเห็นอะไรในขวดนี้ไหม
มันมีอะไรหรอคะโซน่า
มันมีน้ำใต้ขวดค่ะ แต่พวกเธอดูนี่สิ มันมีผงวิเศษ เราจะเทผงวิเศษลงไป คิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
เราคิดว่าคงไม่เกิดอะไรขึ้นอย่างแน่นอน
ส่วนเราคิดว่ามันต้องระเบิดตูมตามอย่างแน่นอน
งั้นเรามาทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะนับ 1 2 3 พร้อมกันนะคะ แต่เราจะไม่นับเป็นภาษาไทยค่ะ เราจะนับเป็นภาษาจีน อีเออร์ซันทุกคนลองนับพร้อมกันนะคะ
อีเออร์ซันเทเลยค่ะ
เทเลยค่ะเทเลยค่ะ ว้าวว้าวควันมันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะคะแพรวดาว
นั่นสินะ
แต่ลิปตาอยากทดลองดูอีกหนึ่งครั้งค่ะ แต่ถ้าเราทดลองกันแค่สองสามคนคงไม่สนุกจริงไหมคะ
ใช่ค่ะ งั้นเราก็ต้องขอเชิญท่านผู้กล้านะคะ ขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเราในวันนี้หนึ่งท่านค่ะหนึ่งท่าน ผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ดีกระเทยยิ่งดีเชิญขึ้นเวทีเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้กล้าเชิญทางนี้เลยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้กล้าของเราชื่ออะไรคะท่านผู้กล้าของเราชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กชายโยธินพนาสันครับ
ค่ะท่านผู้กล้าของเรานะคะ
ท่านผู้กล้าพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ท่านผู้กล้าหยิบผงวิเศษขึ้นมาเลยค่ะ
หยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะ
และเราจะเทพร้อมกันนะคะ นับ 1 2 3 พร้อมกันนะคะ
หนึ่งสองสามเทค่ะ
เทลงเลยนะคะท่านผู้กล้าของเราเทเลยค่ะ ค่ะ ว้าวว้าวควันมันสวยจังเลยค่ะ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะคะ
อยากจะรู้คำตอบจริงๆเลย แต่ก่อนจะไปรู้คำตอบกันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้กล้ามากๆนะคะ ที่มาร่วมสนุกกับพวกเราในวันนี้
ช่วงนี้โรคโควิดกำลังระบาด โรงเรียน Rajaprajanugroh 32 จังหวัด Ubon Ratchathani เป็นห่วงสุขภาพทุกคนค่ะ นี่นะคะ แมสช่วยป้องกันโรคโควิด-19
ขอบคุณค่ะ เอว่าแต่ควันที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไงคะโซน่า
แล้วท่านผู้ชมล่ะคะทราบไหมคะว่าควันมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ทราบไหมทราบไหมวิทยาศาสตร์ มีคำตอบ
นี้นะคะ ที่เกิดเช่นนี้ก็เพราะว่าปฏิกิริยาโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์จึงทำให้เกิดกลุ่มควันเป็นจำนวนมากค่ะ และกลุ่มควันที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือกลุ่มควันของออกซิเจนนั่นเองค่ะ ที่ทำปฏิกิริยาคายความร้อนค่ะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เอว่าแต่เราจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไงล่ะคะโซน่า
วินนี่ค่ะ วินนี่เคยไปดูวงหมอลำไหมคะ วินนี่เคยเห็นกลุ่มควันออกมาจากข้างเวทีหรือเปล่า
อ๋อ เป็นปฏิกิริยาเดียวกันนี่เอง
ค่ะเรามาพบการทดลองที่2กันเลยดีกว่าค่ะ
การทดลองนี้มีชื่อว่า
ซุปเปอร์ฟองฟู
ฮะซุปเปอร์ฟองฟู
ใช่แล้วค่ะ นี่นะคะ คือสารชนิดแรกของเรา เราจะให้โซน่าเป็นคนเทลงไปเลยนะคะ เทค่ะ เทลงไปเลยนะคะ นี่นะคะคือสารชนิดที่2ของเรา เราจะให้วินนี่เป็นคนเทลงไปนะคะ แต่เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะคะ ถ้าวินนี่เทสารชนิดที่2ลงไป แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น พวกเธอคิดว่ายังไงล่ะ
เราคิดว่าคงธรรมดาไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนเลย
นั่นสินะ
แล้วท่านผู้ชมล่ะคะคิดว่ายังไง ถ้าอย่างนั้นเรามาเทสารชนิดที่2ลงไปพร้อมๆกัน นับ 1 2 3พร้อมๆกัน แต่เราจะไม่นับเป็นภาษาไทยค่ะ เราจะนับเป็นภาษาอังกฤษค่ะ one two three ทุกคนลองพูดพร้อมกันสิคะ
one two three เทเลยค่ะ
เทลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆลองสังเกตดูดีนะคะ ว่าควันมันจะออกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ว้าวว้าวมันสวยมากเลยค่ะลิตา
แต่ลิตาอยากทดลองดูอีกหนึ่งครั้งค่ะ แต่ถ้าเราทดลองกันแค่2-3 คนคงไม่สนุกจริงไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเราขอเชิญท่านผู้ชมมาร่วมสนุกกับพวกเราดีกว่าค่ะ
หนึ่งท่านค่ะหนึ่งท่าน ผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ดีกระเทยยินดีเชิญขึ้นเวทีเลยค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้กล้าของเราเชิญทางนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้กล้าของเราชื่ออะไรคะ
ชื่อนายวัชรพลวงศ์สุวรรณ
ค่ะนี่นะคะท่านผู้กล้าของเรานี่นะคะคือสารชนิดแรกของเราเราจะให้ผู้กล้าเทลงไปในนี้เลยนะคะเทเลยค่ะ เทลงไปเลยนะคะ ค่ะเทลงไปเลยนะคะเพื่อนๆลองสังเกตดูดีนะคะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นี่นะคะคือสารชนิดที่2ของเรา เราจะให้ผู้กล้าเทลงไปพร้อมๆกัน เรานับ1 2 3พร้อมกันค่ะ
1 2 3เทเลยค่ะ
ผู้กล้าของเราเทลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆลองสังเกตดูดีนะคะว่าฟองของเรากำลังออกมาค่ะ
ว้าวว้าวว้าวมันสวยมากเลยค่ะลิตาแต่มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
อยากจะรู้คำตอบจริงๆเลย แต่ก่อนที่จะฟังคำตอบกันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้กล้ามากๆที่มาร่วมสนุกกับพวกเราในวันนี้
ช่วงนี้โรคโควิดกำลังระบาด โรงเรียน Rajaprajanugroh 32 จังหวัด Ubon Ratchathani เป็นห่วงสุขภาพทุกคนค่ะ นี่นะคะ แมสช่วยป้องกันโรคโควิด-19
ขอบคุณค่ะ
และท่านผู้ชมล่ะคะทราบไหมคะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
ทราบไหมทราบไหมวิทยาศาสตร์ มีคำตอบ
ค่ะที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าในขวดมีสีผสมอาหารและน้ำยาล้างจานอยู่ ส่วนสารชนิดแรกที่เราใส่ลงไปนะคะ ก็คือโพแทสเซียมไอโอไดด์ซึ่งโพแทสเซียมไอโอไดด์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ที่จะทำให้ปฏิกิริยาเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจึงเกิดเป็นฟองฟูอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่ค่ะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ค่ะสำหรับเราจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือตัวเร่งปฏิกิริยานี้นะคะ มีหลายชนิดและหลายรูปแบบ เราสามารถนำไปแปรรูปอย่างเช่น ในการผลิตมาการีนที่เราสามารถนำมาทาขนมปังทำขนมนะคะ เราใช้อนุภาคของโลหะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา จากน้ำมันให้เป็นมาการีนค่ะ วิทยาศาสตร์นี้ช่างเป็นรอบใกล้ตัวของเราจริงๆเลยนะคะ
ว่าแต่เราก็โชว์คำปริศนาไปแล้ว
เราก็โชว์ซูเปอร์ฟองฟูไปแล้ว แล้ววินนี่ล่ะ มีอะไรมาโชว์
เราเหรอ เรามีภูเขาไฟมาโชว์ยังไงล่ะ
ฮะ วินนี่จะเอาภูเขามาให้เราดูเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ฟังเราก่อนสิ อยากรู้กันหรือยังล่ะว่ามันคืออะไร
อยากรู้อยากรู้ แล้วการทดลองนี้ชื่อว่าอะไรนะ
การทดลองนี้มีชื่อว่าภูเขาไฟฟูจิ
ฮะภูเขาไฟฟูจิภูเขาไฟฟูจิมันจะเป็นยังไงล่ะวินนี่
งั้นเรามาเริ่มการทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ นี่คือภูเขาของเราค่ะ และเราจะนำน้ำพิเศษของเรานะคะ เทลงไปค่ะบนปากของภูเขาไฟ และอีกสักพักหนึ่งน้องลาวาของเราก็จะค่อยผุดขึ้นมาค่ะ เรามานับ 1 2 2 1 2 3 แล้วมาเทพร้อมกันนะคะ แต่เราจะไม่นับเป็นภาษาไทยค่ะ เราจะนับเป็นภาษาเกาหลีค่ะฮานาจูเซ่พูดพร้อมกันนะคะฮานาจูเซ่เทเลยค่ะ
เทเลยค่ะ ว้าวว้าววินนี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะคะ แต่ว่านิตาอยากทดลองดูอีกหนึ่งครั้งค่ะ แต่ถ้าเราทดลองกันข้อจากสามคนคงไม่สนุกจริงไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ งั้นเราขอเชิญท่านผู้กล้าหนึ่งท่านค่ะหนึ่งท่าน
หนึ่งท่านค่ะหนึ่งท่าน
ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีกระเทยยิ่งดีเชิญขึ้นเวทีเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะท่านผู้กล้าของเราเชิญเลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้กล้าของเราชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธิพัฒน์จันทร์ครับ
ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะให้ท่านผู้กล้าของเรานะคะ หยิบน้ำพิเศษของเราขึ้นมาค่ะ แล้วค่อยๆเทลงไปในปากของภูเขาไฟอันนี้นะคะ เรามานับ1 2 3พร้อมกันนะคะ1 2 3เทเลยค่ะ
ว้าวว้าวมันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะคะวินนี่
อยากรู้คำตอบจริงๆเลย แต่ก่อนอื่นเราขอขอบคุณท่านผู้กล้ามากเลยนะคะ ที่มาร่วมสนุกกับเราในครั้งนี้
ช่วงนี้โรคโควิดกำลังระบาด โรงเรียน Rajaprajanugroh 32 จังหวัด Ubon Ratchathani เป็นห่วงสุขภาพทุกคนค่ะ นี่นะคะ สเปรย์แอลกอฮอล์เอาไว้ช่วยป้องกันโรคโควิด -19 ขอบคุณค่ะ แต่เอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะคะ
ท่านผู้ชมนะคะ ทราบไหมคะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
ทราบไหมทราบไหมวิทยาศาสตร์ มีคำตอบ
สาเหตุที่เป็นเช่นนี้นะคะ ก็เพราะว่าในตัวของภูเขาไฟของเรานะคะ เราได้เติมเบกกิ้งโซดาเข้าไป และเมื่อเราเติมเบกกิ้งโซดาเข้าไป เราได้เทน้ำวิเศษของเราเข้าไป น้ำวิเศษของเรา มันคือน้ำส้มสายชู ซึ่งมีความเป็นกรด และเมื่อน้ำส้มสายชูทำปฏิกิริยากับเบกกิ้งโซดา จึงทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไหลทะลักออกมา และนอกเหนือจากน้ำส้มสายชูแล้ว เรายังสามารถใช้น้ำมะนาวที่มีความเป็นกรดเช่นเดียวกันทำปฏิกิริยาได้เช่นนี้ค่ะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ท่านผู้ชมเห็นไหมล่ะคะ ว่าทุกสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา ปรากฏการณ์ต่าง
พินิจพิจารณาอย่างมีสติและเหตุผล
เราก็จะพบได้ว่าทุกสิ่งล้วนแล้วแต่เป็นวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้น
ๆ Science is around us วิทยาศาสตร์อยู่รอบๆตัวเรา ขอบคุณค่ะ
Rajaprajanugroh 32 เป็นพี่น้องสามัคคีมีน้ำใจ ร่วมพัฒนาอาชีพที่หลากหลาย มีวินัยมีวิชา